กราบสวัสดีสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบ ธันวาคม ซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับก่อนที่จะไปชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับขอพรนะครับและขอส่งกำลังใจนะครับขอพรจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกใบนี้คุ้มครองประชาชนคนไทยที่กำลังเจอกับสถานการณ์สงครามเขมรที่มันยิงไม่หยุดไม่หย่อนสักทีนะฮะตอนนี้ทหารดีๆของเราก็เสียไปแล้วนะครับหลายนายเลยทีเดียวแล้วประชาชนก็อพยพกันอย่าง หนักเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับตอนนี้นะฮะมันยิงมั่วไปหมดเลยนะครับว่าแต่มันผู้ใดมันก็ยิ่งยิ่งซุ่มมาเลยพี่น้องตอนนี้ต้องบอกว่าอย่างเฮี้ยนะครับสัจจะไม่มีในหมู่โจรนะครับมันเป็นโจรพี่น้อง บอกว่าสงบศึกสงบศึกมึงเปิดฉากก่อนตลอดเลยแล้วที่สำคัญนะครับสื่อต่างประเทศเสือกบอกว่าเราเป็นคนเริ่มก่อนอีกต่างหากนะครับสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง บี บี ซี นะฮะกูละเงิดมึงคือเหตุจังซีวะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะเครียดกันนะครับ หลังจากที่ล่าสุดนั้นนักกีฬาทั้งหมดของเขมรนะครับ ก็ถอนออกจากการส่งของซีเกมแล้วนะครับบ่มีแล้วย่านถือกระทืบดิแนวเนี่ยนะครับงานก็แล้วแต่นะครับแอดมินเม้งก็ไม่สามารถทำอะไรให้ได้เลยนะครับนอกจากให้กำลังใจและขอพรให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับแล้วก็มีเรื่องของการบริจาคเล็กน้อยนะครับก็ทำได้แค่นี้จริงๆนะฮะอยากไปเป็นทหารอยู่อันเต็บอันถือปืนก็ยังสิเมื่อยละพี่น้องเอ่ยอันว่าให้กำลังใจทุกท่านนะครับแล้วก็มีอะไรให้ช่วยเหลือก็พิมพ์มาได้เลยนะครับในเพจทาสแมวนะครับผมเป็นกระบอกเสียงให้นะฮะกูคิ้วแห้งพี่น้องกูอยากกระเทือบส่วนสรุปข่าวลิเวอร์พูลก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลยนะฮะข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับมีหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามนะครับเรื่องแรกเนี่ยโดนที่สุดระเบิดลงหงแดงสแววขายซาร่าทิ้งเพื่อแลกกับการประหยัดค่าเหนื่อย สี่สิบ ล้าน โดยมาจากสื่ออย่าง ลิเวอร์พูล ดอท คอม นะครับ ก็สงสัยจะมีแววได้ขายจริงนะครับเพราะว่าข่าวมีแต่ไหลๆออกมาว่าน่าจะปล่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามส่วนเรื่องที่สองนะครับข่าวดีสัญญาณสงบศึกจากอาร์เนอ สล็อตแย้มประตูคืนทีมของโมซาลาห์แต่มีเงื่อนไขที่สไตล์อีฟต้องทำให้ได้ก่อนหลังเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องติดตามนะครับเหตุซะซาลาเอ้ยยอมเขาซะตัวเองเป็นคนผิดนะฮะก็ต้องติดตามนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายโคตรช็อกเฟอร์ดินานด์สั่งแมนยูยื่นข้อเสนอที่เหลือเชื่อเพื่อล่อซาร่าข้ามฟากอนาคตซูเปอร์สตาร์หงแดงจบแล้ว โอ้ยบักเฟอร์นินานมึงก็เว้าอันว่าแม่นการ์ตูนเนาะกูแถมข้าวสารอีกสองกล่องมึงมีปัญญาจ่ายค่าเหนื่อยซาลาอยู่บ่สี่แสนนะครับถ้าย้ายจริงซาร่าก็โดนหนักเลยนะครับผมว่าซาร่าไม่โง่หรอกนะครับ <laughs> ที่จะย้ายไปนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นประจำวันที่สิบธันวาคมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปจวดพร้อมๆกันเลยนะครับไปดูที่ข่าวแรกกันเลยครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะจาก Daily Mail นะครับอ่ะไปฟังกันหน่อย ข่าวดีนะครับสัญญาณสงบศึกจากอาร์เนอร์สล็อตแย้มประตูคืนทีมโมซาลาห์ แต่มีเงื่อนไข สองเงื่อนไขที่สไตล์อียิปต์ต้องทำให้ได้ก่อนหลังเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันนะครับ ด่วน สัญญาณสงบศึกสล็อตเปิดประตูคืนทีมซาลาห์แต่มีสองเงื่อนไขสุดท้าทาย ลิเวอร์พูลเดือดไม่เลิกนะครับหลังจบเกมสำคัญที่หงแดงบุกคว้าชัยชนะเหนืออินเตอร์มิลาน หนึ่งศูนย์ โดยลูกจุดโทษของโดมินิกซอบอสไลฮีโร่ผู้ก้าวขึ้นมาทำหน้าที่แทนโมซาลาห์ที่ถูกตัดชื่อออกจากทีมอย่างช็อกโลกล่าสุดนะครับอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลก็ได้ส่งสัญญาณท้าทายสไตล์ชาวอียิปต์ให้กลับคืนสู่ทีม โดยสองเงื่อนไขเหล็กที่โมต้องทำก่อน สล็อตได้เปิดใจหลังจบเกมกับคาเรนซีดอฟนะครับโดยได้วางสองเงื่อนไขชี้ชะตาการกลับมาของซาร่าอย่างชัดเจน หนึ่ง ต้องยอมรับความผิดพลาดสล็อตตั้งคำถามแรกว่านักเตะคิดว่าเขาทำผิดพลาดด้วยหรือเปล่า ซึ่งถือเป็นการบีบให้ซาร่าต้องทบทวนและออกมาขอโทษด้วยตนเอง สอง ต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นคุยก่อนกุนซือชาวดัตช์ทิ้งคำถามที่สองไว้อย่างเจ็บแสบว่าจุดเริ่มต้นของการพูดคุยควรมาจากผมหรือมาจากซาร่าซึ่งเป็นการส่งน้ำหนักให้โมซาร่าเป็นฝ่ายก้าวเข้ามาขอคืนดีนะฮะ ประเด็นร้อนแม้สล็อตจะดูเหมือนถอยคำพูดเล็กน้อยในภายหลังแต่ใจความสำคัญยังคงเดิมคือซาร่าต้องรับผิดชอบและเริ่มต้นพูดคุยเอง ส่วนกัปตันเวอร์จิล ฟานไดค์พร้อมเป็นคนกลางท่ามกลางวิกฤตนี้นะครับเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมได้ประกาศตัวพร้อมเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยเพื่อนรักทันที เมื่อถูกถามว่าจะคุยกับซาร่าหรือไม่ฟานไดค์ก็ตอบอย่างหนักแน่นผมต้องทำผมจะไปคุยกับเขาแต่ถึงอย่างนั้นกัปตันชาวดัตช์ก็แสดงความเห็นคล้ายผู้จัดการทีมว่าผมไม่ใช่คนที่จะพูดว่าใครต้องขอโทษมันคือการที่เขาแสดงความรู้สึกเรื่องประเภทนี้จะถูกเก็บไว้เป็นความลับภายในสโมสร เน้นชัยชนะสล็อตยกย่องฮีโร่ที่เหลือขณะที่เรื่องซาร่ายังเป็นประเด็นนะครับสล็อตยืนยันว่าคืนนี้ความสนใจต้องอยู่ที่นักเตะที่ลงสนามโดยชื่นชมสปิริตของทีมที่บุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์เพียง สิบสาม คนและเพิ่งเจอกับความผิดหวังมาก่อนหน้านี้คำถามชี้ชะตาคุณคิดว่าโมซาลาห์ซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมควรจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นการพูดคุยกับอาร์เนอร์สล็อตตามที่ถูกท้าทายหรือไม่นะครับ เฮ้ยเฮ็ดซะซาลาเอ่ยสองขอมันบ่ยากดอกนะครับพี่น้องเอ่ย มีแต่คนว่าตัวผิดนั่นล่ะซาลาไปคุยก่อนไปขอโทษมันก็จบล่ะซาลาเอ่ย จะได้ฝ่าวมาหาทำมาหาแดกอย่างอื่นฝ่าวหาเก็บแต้มไป top four ตัวสิซ่ายังตอนนี้อยู่อันดับแปดพี่น้องเอ่ย ฝ่าวฝ่าวเคลียร์ซะไงล่ะ อ่ะเราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็ ฟังแล้วนะครับข่าวนี้ก็ มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเป็นสื่อจากเปโทมันเป็นคำพูดของลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับในรายการช่อง YouTube ของเขานะครับอ่ะไปฟังกันหน่อย โคตรช็อกเฟอร์ดินานด์สั่งแมนยูยื่นข้อเสนอเหลือเชื่อล่อซาร่าข้ามฟากอนาคตซูเปอร์สตาร์หงแดงมันจบลงแล้ว ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตปราการหลังระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจุดประเด็นร้อนแรงที่สุดในวงการลูกหนังโดยคาดการถึงปฏิกิริยาของโมซาลาห์หากปีศาจแดง คู่แข่งตลอดกาลนะครับตัดสินใจยื่นข้อเสนอที่เหลือเชื่อเพื่อดึงซูเปอร์สตาร์ลิเวอร์พูลรายนี้ที่กำลังเผชิญกับความวิกฤตความขัดแย้งอย่างรุนแรงในถิ่นแอนฟิลด์ วิกฤตแตกหักซาลาห์ทิ้งบอมโทษหงแดงอนาคตของซาลาห์กับลิเวอร์พูลอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำถามครั้งใหญ่หลังเขาให้สัมภาษณ์สุดฉาวโฉ่กล่าวหาว่าสโมสรผลักดันเขาให้ตกอยู่ภายใต้รถบัส โยนความผิดให้เขาคนเดียวตามมาด้วยการยืนยันว่าไม่มีความสัมพันธ์กับอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีม คำพูดที่รุนแรงนี้สร้างความตกตะลึงให้ทั่ววงการนะครับจนนำไปสู่การที่สล็อตตัดสินใจดรอปดาวเตะทีมชาติอียิปต์ รายนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันที เฟอร์ดินานด์ฟันธงมันจบแล้วโดยยุผีแดงยื่นสาธารณะสร้างความปั่นป่วน ท่ามกลางข่าวลือว่าลิเวอร์พูลเปิดใจขายซาร่าก่อนตลาดเดือนมกราคมอดีตแข้งสิงโตคำรามอังกฤษอย่างลิโอเฟอร์ดินานด์ก็ฟันธงไม่เหลือเยื่อใยว่าทางคืนดีกับหงแดงลิเวอร์พูลซาร่านั้นหมดลงแล้วและเชื่อว่าซาร่าน่าจะลงเล่นเกมสุดท้ายกับหงแดงไปแล้วก่อนเดินทางไปทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในสัปดาห์หน้า แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือเฟอร์ดินานด์ยุยงให้แมนยูนะครับยื่นข้อเสนอสาธารณะเพื่อล่อลวงซาร่าออกจากแอนฟิลด์ ไม่มีทางที่โมซาร่าจะย้ายไปอยู่กับแมนยูแต่ใช่แล้วผมจะยื่นข้อเสนอออกไปข้อเสนอที่เป็นสาธารณะด้วยมันคงจะเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะมันคงจะเป็นเรื่องตลกเลยทีเดียวเฟอร์ดินานด์กล่าวในช่อง YouTube ของเขานะครับ ซาร่ามันบ่ได้โง่เด้อมันสิไปหยังทีมบ่ได้ลุ้นแชมป์ ลูนี่ซัดเดือดนะครับ ทำลายตำนานตัวเองเข้าขั้นหยิ่งยโสในขณะที่ตำนานลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะถูกทำลายเวนลูนี่อดีตกัปตันทีมแมนยูอีกคนและเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษของเฟอร์ดินานด์ก็ได้ออกมาซัดเดือดว่าการกระทำของซาร่ากำลังทำลายตำนานของตัวเองอย่างสิ้นเชิงและจัดการกับเรื่องทั้งหมดนี้อย่างผิดพลาด ลูนี่มองว่าคำพูดของซาร่านั้นหยิ่งยโสนะครับและไม่ให้เกียรติถ้าผมเป็นอาร์เนอร์สล็อตเขาคงไม่มีทางที่อยู่กับทีมต่อไปแล้วเขากำลังทำลายตำนานของตัวเองที่ลิเวอร์พูลอย่างสิ้นเชิงลูนี่นะฮะกล่าวกับ บี บี ซี Sport พร้อมย้ำว่าถ้าจะมีใครที่โยนลิเวอร์พูลลงใต้รถบัสมันก็คือตัวเขาเองด้วยคำพูดเขาเอง ความขัดแย้งครั้งนี้ถูกจับตามองจากทั่วโลกนะครับต้องติดตามกันต่อไปว่าเกมสุดท้ายก่อนศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ลิเวอร์พูลจะพบกับไบรตันในวันเสาร์นี้ซาลาห์จะได้โอกาสลงสนามหรือไม่นะครับ ก็เป็นตำนานแมนยูสองคนนะครับมึงมายุ่งยังเลยมึงมึงเสือกยังนะเนี่ยฮะมึงไปมึงอันวิเคราะห์ที่มึงหมด <laughs> พี่น้องเลย ซาลาห์มัวได้โง่ไปแล้วนะบักเฟอร์ดินานด์เลย นะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีทางหรอกครับถ้าซาลาห์ไปจริงๆเนี่ยหนึ่งละค่าเหนื่อยนะครับต้องแพงอยู่แล้วสองนะครับไปคนเขาได้ยังเหรอพี่น้องมันบ่ล่ะครับพี่น้อง นะฮะก็มันอาจจะอยากจะก่อกวนทีมเราก็ได้นะครับบักลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจากลิเวอร์พูลเวิลด์นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของคริสเตียนชิวูนะครับกุนซือของอินเตอร์มิลานออกมาโคดครวญเลยนะครับถืออัน วี อาร์ เอ็ดเบียกอีกแล้วพี่น้องอันคริสเตียนชิวูมึงพึงถือ วี อาร์ พวกกูถือดูเหลือเกินจนชินล่ะอ่ะไปฟังกันหน่อยนะฮะดราม่า วี อาร์ นะครับงูใหญ่โอด โดนจุดโทษท้ายเกมพลาดแต้มสำคัญคริสเตียนชิวูชี้เป้ากราเฟนแบร์กตัวเปิดพื้นที่ให้บุกแต่พลังงานทีมหมดก่อน สวอสไลน์ชัดชัยนะครับในนาทีที่ แปดสิบแปด นะครับลิเวอร์พูลบุกมาดับอินเตอร์มิลานฉิวเฉียด หนึ่งศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกท่ามกลางเสียงวิจารณ์คำตัดสิน ที่มิลานอิตาลีนะครับอินเตอร์มิลานงูใหญ่ต้องเจอกับความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดคาบ้านในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังโดมินิกสบอสไลน์พ่อรูปหล่อสวมบทฮีโร่ซัดจุดโทษเป็นประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบแปด ให้ลิเวอร์พูลบุกมาเก็บสามแต้มหวานเจี๊ยบสำคัญได้สำเร็จ หนึ่งศูนย์ ท่ามกลางประเด็นร้อนเรื่องคำตัดสินจากห้อง วี อาร์ เกมที่สนามซานซิโร่สเตเดียมนะครับทำท่าว่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มแบบไร้สกอร์แล้วนะครับแต่ในช่วงท้ายเกมผู้ตัดสินเฟลิกซ์ซาวเยอร์นะครับผู้ตัดสินชาวเยอรมันตัดสินใจเปลี่ยนคำตัดสินหลังถูกเรียกไปดูจอข้างสนามและชี้เป็นจุดโทษจากจังหวะที่อเล็กซานโดบาสโตนีไปดึงเสื้อฟลอเรนเวียตนักเตะตัวสำรองของหงแดงในกรอบเขตโทษก่อนที่โซบอสไลน์นะครับจะรับหน้าที่สังหารจุดโทษเข้าไปไม่พลาดส่งผลให้อินเตอร์มิลานพลาดโอกาสเก็บแต้มในบ้านอย่างน่าเสียดาย ล่าสุดนะครับคริสเตียนซิโว เฮดโค้ชของอินเตอร์มิลานก็ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนต่อคำตัดสินดังกล่าวโดยยืนยันว่าผลเสมอน่าจะเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมที่สุดแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับรูปเกมที่เกิดขึ้น ผมแทบไม่เคยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำตัดสินของผู้ตัดสินเลยแต่จังหวะนี้ผู้ตัดสินอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมแล้วและเขาตัดสินใจว่าไม่สมควรเป็นจุดโทษแต่เมื่อ วี อาร์ เข้ามาแทรกแซงเราก็ต้องยอมรับเราต้องเรียนรู้ที่จะต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมนี้ให้ระมัดระวังมากขึ้นชิวูระบุนะครับ ชิวูยังชี้เป้าอีกด้วยว่ากราเฟนแบร์กคือตัวเปิดช่องให้บุกแม้จะพ่ายแพ้นะครับซิวูยังกล่าวถึงจุดที่ทีมทำได้ดีโดยเฉพาะจังหวะเจาะเกมรับของลิเวอร์พูลซึ่งเขาพุ่งเป้าไปที่ไรอันกราเฟนแบร์กกองกลางดาวรุ่งของทีมเยือนว่าเป็นจุดอ่อนที่ทีมของเขาพยายามใช้ประโยชน์เราคาดหวังความเข้มข้นและการบีบสูงของพวกเขาเราเริ่มต้นด้วยความเกรงใจไปหน่อยแต่เราก็เริ่มควบคุมเกมได้เมื่อกราเฟนแบร์กเปิดพื้นที่อยู่เรื่อยๆเราเริ่มหาช่องทางส่งบอลได้ในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแต่โชคร้ายที่เมื่อระดับพลังงานลดลงเราก็ถอยลงไปตั้งรับลึกเกินไป ชัยชนะสุดดราม่าครั้งนี้ส่งผลให้ลิเวอร์พูลขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่แปดของตารางคะแนนนะครับและจ่อเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติขณะที่อินเตอร์มิลานต้องกลับไปทบทวนข้อผิดพลาดในช่วงท้ายเกมอย่างเร่งด่วนนะฮะ ก็ต้องบอกว่า วี เอ อาร์ กับพวกกูนี่อันสู้กันว่าโดนละบักคีบูเอ้ยมึงมึงถือเลยวะ ก็ต้องบอกว่า <laughs> ลิเวอร์พูลกับ วี เอ อาร์ นี่คู่กันตลอดเลยครับมีแต่ความผิดพลาด อ่ะเราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นข่าวเดือดนะครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นสื่อจาก ลิเวอร์พูล ดอท คอม นะครับ ด่วนที่สุดระเบิดลงหงแดงส่อแววขายซาลาห์ทิ้งเพื่อแลกกับการประหยัดค่าเหนื่อย สี่สิบ ล้าน วิบากกรรม King of Egypt นะครับสะเทือนแอนฟิลด์อนาคตแขวนอยู่บนเส้นด้าย อนาคตของโมซาลาห์ดาวยิงซุปเปอร์สตาร์แห่งลิเวอร์พูลนะครับกำลังเผชิญกับจุดพลิกผันครั้งใหญ่ หลังจากเจ้าตัวนะครับจุดชนวนความขัดแย้งด้วยถ้อยคำให้สัมภาษณ์สุดเดือดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จนทำให้กระแสการย้ายทีมไปซาอุดิอาระเบียกลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง แหล่งข่าววงในระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลถูกผู้บริหารเก่าเร่งเร้าให้พิจารณาขายซาลาห์ทันทีเพื่อตัดภาระค่าเหนื่อยมูลค่ามหาศาลที่เหลืออยู่ สิบแปด เดือนตามสัญญาซึ่งคาดว่ามูลค่ารวมสูงถึงกว่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ก็นับเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่อาจพลิกโฉมการเงินของสโมสร อดีตบิ๊กบอสชี้ ขายคือทางรอดลั่นพฤติกรรมวิจารณ์โค้ชยอมรับไม่ได้คริสเตียนเพลสโลนะครับอดีตผู้อำนวยการผู้จัดการของลิเวอร์พูลออกมาฟันธงว่าการโละซาลาห์ในช่วงตลาดการนักเตะเดือนมกราคมนี้คือทางออกทางธุรกิจที่ชาญฉลาดที่สุดสำหรับสโมสร ลิเวอร์พูลนะครับบริหารจัดการได้ดีเยี่ยมแต่ เอฟ เอส จี เจ้าของสโมสรไม่อาจปล่อยให้ผู้เล่นออกมาวิจารณ์ผู้จัดการทีมได้เพียงเพราะเขาไม่ถูกเลือกให้ลงสนาม มันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อย่างสิ้นเชิงเพอร์สโรกล่าวอย่างดุดัน เขายังเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่แตกร้าวครั้งนี้ยากเกินเยียวยาแล้วโดยเฉพาะยิ่งเมื่อซาลาห์ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในอีกไม่นาน ยิ่งทำให้โอกาสในการตัดสินใจขายนั้นมีสูงขึ้น ข้อเสนอจากซาอุโอกาสสร้างความมั่งคั่งชั่วลูกชั่วหลานรออยู่เพอร์สโลเน้นย้ำนะครับว่าการมีค่าเหนื่อยสูงถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปีในขณะที่อาจต้องกลายเป็นตัวสำรองในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลเป็นสถานการณ์ที่ซาลาห์ไม่ต้องการและลิเวอร์พูลก็ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย จากมุมมองของสโมสรนะครับการขายซาลาห์ออกไป รับค่าธรรมเนียมการย้ายทีมและตัดค่าจ้างที่เหลือกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ออกจากบัญชีได้นี่คือธุรกิจที่ดีอย่างยิ่งโดยอดีตผู้บริหารรายนี้ยังคงคาดการณ์ว่าข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียคือโอกาสทองที่ซาลาห์จะได้รับความมั่งคั่งชั่วลูกชั่วหลานและการเจรจาดีลยักษ์นี้จะเริ่มต้นขึ้นอย่างแน่นอนและรวดเร็วนะฮะโอ้โห ก็เป็นอดีตนะครับ ผู้จัดการลิเวอร์พูลนะครับ ผู้อำนวยการนะครับผู้จัดการลิเวอร์พูลนะครับคริสเตียนเพโรนะครับบอกให้ขายเลยประหยัดเงินแถมยังได้เงินอีกนะฮะ เห็นด้วยนะสำหรับผมนะแอดมินก็เห็นด้วยนะครับอ่ะ เราปิดท้ายกันที่ข่าวจากสื่อของ Sport Bill กันหน่อยนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเทอร์รี่ องลีนะครับที่เขาวิเคราะห์กรณีของโมซาลาห์ไว้อย่างน่าสนใจนะครับกับสถานการณ์นี้นะครับไปฟังกันหน่อยนานๆเทอร์รี่ องลีนะครับจะออกมาวิเคราะห์เรื่องของลิเวอร์พูลของเรานะฮะ ด่วนองลีฟันธงโมซาลาห์พลาดหนักระเบิดอารมณ์ออกสื่อในห้วงวิกฤตหงแดง เทอร์รี่ องลีนะครับตำนานแนวยิงอาร์เซนอลและตอนนี้เป็นกูรูฟุตบอลระดับโลกนะครับได้ออกโรงวิเคราะห์สถานการณ์ที่ตึงเครียดระหว่างโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลอย่างเผ็ดร้อนโดยชี้ว่าแนวรุกทีมชาติอียิปต์ผู้นี้เลือกเวลาและวิธีการที่ไม่ถูกต้องในการแสดงความไม่พอใจต่อสาธารณะ การวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยองรีได้ร่วมวงกับเจมี่กาเลเกอร์และไมก้าลูชาร์ดเพื่อถกประเด็นร้อนที่ซาลาห์ตัดสินใจระบายความอัดอั้นผ่านสื่อหลังเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลลงเล่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คุณไม่ควรพูดถึงเรื่องส่วนตัวตอนที่ทีมกำลังลำบาก ประเด็นที่ถูกเน้นย้ำคือการออกมากล่าวอ้างของซาลาห์ที่ระบุว่าตนเองรู้สึกถูกสโมสรผลักไสให้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวและความสัมพันธ์กับผู้จัดการทีมอาร์เนอ สล็อตพังทลายลงหลังถูกดรอปเป็นตัวสำรองสามเกมติดต่อกันอองลีสับแหลกโดยระบุว่าไม่มีใครตั้งคำถามถึงความสำเร็จที่โมซาลาห์ทำเอาไว้แต่เขาทำผิดพลาดคุณไม่ควรพูดถึงสถานการณ์ส่วนตัวของคุณอย่างเปิดเผยในขณะที่ทีมกำลังลำบากคุณต้องทำมันในห้องแต่งตัว อดีตแนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสย้ำเตือนด้วยประสบการณ์ส่วนตัวโดยยกตัวอย่างสมัยที่ตนเองถูกดรอปที่บาร์เซโลนาว่าเขาเลือกที่จะเก็บความไม่พอใจเอาไว้โดยเน้นย้ำถึงหลักการสำคัญว่า คุณจำเป็นจะต้องปกป้องทีมของคุณด้วยทุกวิถีทาง ตลอดเวลาผมไม่เข้าใจวิธีการและช่วงเวลาที่เขาเลือกทำมันเลยมันไม่สมเหตุสมผลสำหรับผมเลยนั่นคือความผิดพลาด อีโก้ซูเปอร์สตาร์ปะทะทีมต้องมาก่อน แม้ไมเคิลริชาร์ดจะพยายามหยิบยกประเด็นเรื่องอีโก้ของซูเปอร์สตาร์เมื่อถูกดรอปเป็นตัวสำรองแต่องรีก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ผมทำสำเร็จมากมายในเกมฟุตบอลแต่ทีมต้องมาก่อนผมพูดกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาว่าผมคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเขาทำผิดพลาดเอาในสรุปย้ำเป็นครั้งสุดท้ายว่าผมรักโมซาลาห์นะผมรักสิ่งที่เขาทำในสนามแต่เรื่องนี้มันเป็นคนละประเด็นกันนั่นไม่ใช่วิธีที่คุณควรจะจัดการกับเรื่องต่างๆเสียงตอบรับกระหึ่มนะครับแฟนบอลเทใจเห็นด้วยกับอองรีการวิเคราะห์ของอองรีได้รับเสียงชื่นชมอย่างท่วมท้นบนโลกออนไลน์นะครับโดยเฉพาะแฟนบอลจำนวนมากเห็นด้วยประเด็นที่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณไม่ควรระบายความคับข้องใจผ่านสื่อในขณะที่ทีมของคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดผู้เล่นไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าสโมสรนะครับ อ่า คำถามคือการกระทำของโมซาลาห์ในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเขาที่ลิเวอร์พูลอย่างไรแล้วคุณคิดว่าโมซาลาห์จะจัดการกับความขัดแย้งในสโมสรแบบไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับออกความคิดเห็นกันได้เลยนะฮะ นี่คือ อ่าบทวิเคราะห์ของเทอร์รี่อองรีนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบธันวาคมนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเพจทาสแมวนะครับเราไปร่วมเชียร์ด้วยกันที่นั่นนะครับแล้วก็พรุ่งนี้กลับมาพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลได้ใหม่จากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ